ชื่ออะไรจ๊ะ
อังคณาสารติชาติศักดิ์ค่ะ
อังคณามีปัญหาอะไร
เอ่อ มีสุขภาพ
ปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิตสุขภาพและก็ อ่าลูก
ปัญหาชีวิตคือ
สุขภาพเจ้าค่ะ
สุขภาพไม่ดีเป็นอะไรบ้าง
หัวใจโตค่ะ
หัวใจโตเหรอเพิ่งมาโตตอนไหน
ค่ะ ตอนที่ฉีดโควิดแล้ว
ฉีดวัคซีนเจ้าค่ะ
ตอนที่
ฉีดวัคซีน
กี่เข็ม
สี่เข็มค่ะ
สี่เจ้าค่ะ
โอ้ฉีดอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เออก็เดินทางมากรุงเทพมาหาลูกแล้วก็เขาให้ฉีดค่ะ
เขาบังคับให้ฉีด
ค่ะ
โอ้ อ้าวหัวใจโตทันที
ค่ะ
หายใจลำบากหน่อยบางที
มันเต้นค่ะ
มันเต้นผิดปกติตุบตุบตับตับตับ
ค่ะ จ้า
แล้วตอนนี้สงบหรือยัง
ก็ทานยาอยู่ค่ะ
ต้องทานยาของเขาเหรอ
ค่ะของหมอ
อ่าเรื่องที่หนึ่งเรื่องหัวใจอย่างเดียวแล้วมีอะไรอีกเนื้อหนังมังสากระดูกกระเดี่ยวไส้พุง
มันปกติค่ะ
หลังคอปกติหมด
ค่ะ
อ้าวการงานการเงินติดขัด
ค่ะ
ท่านเทวดา มีปัญหาชีวิตเรื่องสุขภาพหัวใจเต้นผิดปกติการงานการเงินติดขัดมีเรื่องแท้ง
ค่ะหนึ่งค่ะ
หนึ่งคน
ค่ะ
กุมาร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบมีไหม
ถ้าเอาเขียนไว้หนึ่งองค์คืออะไร
ค่ะเมื่อนานมาแล้วค่ะ
นานมาแล้วค่ะ
เคยมี
เคยมีแต่ว่าไม่ไม่เคยเห็นค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเอาตอนที่มี
<laughs>
ตอนที่เคยเข้ามา
ค่ะ
จำได้ว่ามีหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ครบหรือเปล่าท่านเทวดาเด็กแท้งหนึ่งคนกุมารหนึ่งองค์
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่ครบเลยนั่นแหละหนาอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับ
ส่งผลอะไรหรือเปล่า
ส่งผลแหละท่านแลเคยบอกกันแล้วใช่ไหมท่านถ้ามีเด็กกันนั่นแหละหนอชีวิตคงไม่สุขแหละพอนี่แหละหนอเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
ทำให้เจ็บป่วยแล้วก็ทำให้ติดขัดการงานการเงินหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านแล
อ้าว จะทำอย่างไรวิญญาณค้างคาอยู่ในตัว
ก็มา
ต้องการให้ไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการให้เกิดค่ะ
ต้องการให้ไปเกิดเลยจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลกันนั่นแหละนะ ทำได้ไหมเล่าค่ะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนอกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นเอ่ย
ยี่สิบห้าวันสองรายการ
ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่จ๊ะ
พรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้จัดการได้เลย
แล้วถ้าแบ่งให้สามีค่ะ สามี
แบ่งกับสามีเหรอ
ค่ะ ได้ไหมคะ
ก็แบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม
ไม่ได้ท่านเอ๋ยต่างคนต่างทำเลยดีกว่าหนาเพราะต่างคนต่างรับรู้และเห็นคราควรจะทำร่วมกันหนาแหละท่านแล
สามีก็ยี่สิบห้าวันด้วย
ไม่สามีเขาไม่ค่อยสบายค่ะ
ไม่ค่อยสบาย
ค่ะ กินยามาก กินยา
กินยาด้วยเกิดจากอะไรท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยเรื่องเด็กเงยนั่นน่ะนะมีเด็กใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
คงไม่ต้องบอกยากหนาแหละท่านแล
ก็เกี่ยวกับเด็กที่เราไป ทำเรื่องแท้ง ส่งผลทั้งคู่เลย เอาไม่เป็นไรเอาภรรยาก่อนสามีก็
ค่ะ
ถ้าพร้อมก็มาร่วม ไม่พร้อมก็รอ
ค่ะ
จนกระทั่งหมดรายการยี่สิบห้าวันนี้ไปก่อนแล้วก็มาทำเพื่อให้ตัวเองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่าตามนี้นะ
จ้ะ
พร้อมพรุ่งนี้เลยท่านเทวดาเด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ผู้ชายค่ะ
ไปทำผู้ชายมา
ครับหลวงตา
ลูกแท้เปล่า
ครับ
ลูกแท้
ครับ
ทำอะไรบ้างก็เปล่า
ครับครับ
ค่ะ
ทำกี่คน
ทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่ อ่า
พ่อแม่นิ่งดูดายไม่ใส่ใจลูกหลานที่จากไป
อ๋อเหรอ แล้วไม่พยายามสื่อสารล่ะเขาจะได้รู้ตัว
หลวงตาหนูทำทุกอย่างแหละเขาก็ดื้อกันเองอะหลวงตาเขารักแต่ลูกหลานเขาที่เป็นมนุษย์เขาไม่สนใจหนูหรอกหลวงตา
ไม่เชื่อ เอาที่
จนเขามาพ่อแม่ก็ถึงมาไงหลวงตา
อ๋อ เอาพวกมีชีวิตก่อนพวกยังไม่มีกายเอารอทีหลัง
เอาหนูก็บอกแล้วไงไม่สนใจลูกหลานที่จากไป
อ่า โอเคก็เลยส่งผลทั้งครอบครัวเลยหรือเปล่า
ครับ
ทุกอย่างไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม
แล้ว จ้ะ
ครับ
นี่ไงเจ้า เรียกว่า ผู้คุมชะตาชีวิตในครอบครัวนี้
ถูกต้อง
ว่า
ทำหมดทุกอย่าง
กำหนดทุกอย่างจะให้ใครเจ็บมากเจ็บน้อยจนมากจนน้อยอยู่ที่เขาคนเดียว
ใช่
แล้วมีสมุนอีกหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ไอ้กุมารเหรอ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ตลอด เพราะเราแค่สองคนที่รู้ใจกันหลวงตา
เราเข้าใจกัน
ใช่
เออ
หัวอกเดียวกัน
เออเนี่ยสาธุอ้าว เรื่องมันเลยไปแล้วขอชดใช้สำนึกและก็ส่งบุญให้ตามนี้
ครับ
กินอะไรชื่ออะไรบอกมา
ชื่อกำพลกับอัมพล
ค่ะ
กำพลกับอัมพล
ครับแม่จำได้ไหมล่ะ
จำได้ค่ะ
เดี๋ยวจดได้เดี๋ยวอุทิศ
เดี๋ยวไปกวดน้ำคิดจะไม่ได้เลยทีหน้าหลวงตา
ส่งไม่ ส่งไม่ถึงตัวเอง
ครับ
จะมาโทษกันไม่ได้
ได้
อ้าวตั้งใจแล้วเบอร์ไปหมดแล้ว
ครับ
ทำหรือเปล่า
ทำ ผ่านหัวทุกวันแหละโดยเฉพาะพ่อเนี่ย
ปั่นหัวเหรอ
ดื้อนักแล
พ่อพ่อพ่อ
พ่อนั่นแหละดื้อนักแล
เตือน
เหรอ
เตือนอะไร
เขาเป็นอะไร
เป็นพ่อ คนนี้
เป็นพ่อ
ค่ะ
ก็พ่อนั่นแหละพอหนูบอกว่าหนูทำพ่อไงพ่อเนี่ยดื้อนักแล
อ๋อเจ็บมากหรือเปล่า
เป็นพาร์กินสันแล้วก็เป็นหลายโรค
ปล่อยเหรอถึงขนาดทำให้สั่นงี้เลยเหรอ
มากก็เขย่าทั้งวันน่ะหลวงตา
พาร์กินสัน
ก็จิตไม่อยากรู้สึกตัวเขย่าเลย
เขย่าอย่างนี้เหรอปบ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 
ครับ
แล้วก็เส้น
พอแล้ว
เส้นเลือดในสมองก็อุดตัน
ไปกดเส้นเลือดเขาอีก
อืม มันมีอะไรทำอ่ะหลวงตามันทำไปงั้นแหละ
ทุกรายการอยู่ที่คนนี้คนเดียว
ค่ะ
นี่แหละ
แล้วถ้าแม่บวชคนเดียวได้ไหมลูกนะ
พอบวชคนเดียวไปก่อนอยู่แล้วนั่นก็เขารอไปก่อน
เขาทานยาเยอะอะ
แต่ยังจะมาห่วงกันอีก จะพอตายอยู่แล้วยังจะมาพูดอีกมันก็ตายไปเลยเถอะแม่ไม่ต้องมาพูดหรอก
ไม่
เอางี้เขาดูแล
อยากให้พ่อรอดอยากให้พ่อตายมาเขียนแทนพ่ออีกไม่เอาตายอีกคนอ่ะ
มีคนดูแลเขาหรือเปล่าอ่ะ
มีค่ะ
อ่ะก็ให้เขาดูแลไปเธอมาบวชอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเองเดี๋ยวพวกนี้ไปเกิดแล้วก็แยกย้ายกันไป
ค่ะ
ถอนนิ้วออก
ถอนแต่แม่หนูไม่ถอนพ่อนะหลวงตา
ก็จะไปเกิดแล้วก็ถอนหมดเดม
เอา
อ่ะหนูก็ถอนหมดแต่พ่อก็มีกรรมอยู่ที่แหละหลวงตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดีขึ้นเดี๋ยวเขามาจัดการเองตามนี้
ถ้าแล้วแต่หลวงตาหนูไปเกิดดีกว่าเนาะหลวงตาเนาะ
แยกย้ายไป
ค่ะ
ครับ
กินอะไร
จริงครับ
บอกมา
กินสเต็ก
เวอร์เวอร์
เบอร์ตัวไหนหลวงตาสเต็กขาดจะไม่ร้อยกว่าบาทเองหลวงตา
อ๋อสเต็ก สเต็กถาดใช่ไหมสเต็กอะไรวะสเต็กไอ้ตลาดตลาดนัดใช่เปล่า
ไม่ตลาดนัดไม่สเต็ก
อ๋อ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 อ่าหนึ่งสเต็กหนึ่งที่
เออ
สเต็กสองที่หลวงตาสองคนพิซซ่าสองถาดหลวงตา
อ๋อ สองคน โอเค
ได้ครับ
สองอย่าง ได้เปล่า
กินหมูหรือไก่
กินสเต็กหมู
สเต็ก
สเต็ก
สเต็กแซลมอน
หมู
สเต็กแซลมอนอ่า
อืมพอแล้วเนื้อไม่กินหรอกหลวงตาเหนียว
ดีละน้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดทหารหลวงตา
ชุดทหาร
อ๋อทหารกล้าสองชุด
ครับ
ชุดเด็กห้าขวบเจ็ดขวบไปซื้อมา
ชุดทหารแต่ทหารอะไรก็ได้หลวงตา
อ่าเป็นทหาร
เราต้องเป็นนักกล้า
โอเค อุปกรณ์พร้อม
ค่ะ
อุปกรณ์ปืน
เปิด
ระเบิด
<chuckles>
รถถัง
ไปซื้อของเด็กเล่มาใส่เข้าไป
ค่ะ
ครับ ดาบไม่เอาช้า
เออด่าไม่เอาล้าสมัย
มันช้าหลวงตา
ตายก่อนชักก่อน
แต่ว่าทหารเตะฟุตบอลนะหลวงตานะ
อ่าฟื้นฟุตบอลหนึ่งลูก
ฟุตบอลสองลูกเลยค่ะหลวงตา
อ่าสองลูกซื้อบอลมาสองลูก
ครับ ทหารก็ว่ายน้ำนะหลวงตาขอห่วงทั้งสองห่วงนะหลวงตา
เอาซื้อห่วงอีกสองห่วง
ใช่ทหารเรือไงทหารบกก็ปืนใช่ไหมหลวงตา
เอ อ
ทหารเรือก็ลงน้ำใช่ไหมหลวงตา
โอเคโอเคอ่าปล่อยสัตว์
นะครับ
เอาอะไร
ปล่อยปลาหมอสิบตัวแล้วปลาไหลสิบตัวก็พอหลวงตา
หมอสิบหลายเสพ
ครับ
สังฆทาน
หลวงตานกหวีดมันต้องมีนะหลวงตา
นกหวีดสองอันมันจะไปเป่าแข่งกัน
ได้ ครับ เบาบอกสัญญาไงหลวงตาเตรียมตั้งรบยิง
โอเค เออ
เลยตรงเป้าเลย
โอเคโอเค
ครับ
นกหวีดสองอัน
ครับ
สังฆทานสองชุด
ครับ
เรียบร้อยพรุ่งนี้มาบวช
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มงาน
ได้ครับหลวงตาพร้อมพร้อมครับพร้อม
สาธุ ปล่อยปล่อยนิ้วปล่อยมืออย่าไปเขย่าให้มันสั่น
ได้หลวงตาแต่ต้องดูเจตนาก่อนนะหลวงตานะ
เออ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 
เดี๋ยวบอกว่าได้แล้วไม่ได้ไปเกิดแล้วมันก็เหมือนเดิม
ตั้งใจปฏิบัติอย่าไปนั่งคิดถึงนู่นคิดถึงนี่ห่วงนู่นห่วงนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทำตัวเป็นพระเลย
ถ้านั่งห่วงปุ๊บมีปืนนะต่อแล้วหลวงตาต่อขมับเลยคาที่เลยนะหลวงตานะ
อ๋อ นี่เรียกว่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหมอาวุธพร้อม
ได้ ได้เพราะเราถึงจุดที่เราต้องแยกกันแล้วเนาะหลวงตาเนาะ
เอ่ออ่าตั้งใจทำให้ดีตามนี้
ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
ครับอืม
บ๊ายบาย
ไม่มีความสุขวันเนี้ย
เหรอ
ครับ
รอมานาน
เรามานานนะหลวงตา
ขอดูพ่อหน่อยลูกพ่อดูหน้าหน่อยครับ
จะไปดูหน้าทำไมก็เป็นหน้าผีเนี่ยแหละ ไหนอ่ะพ่ออยากดูหน้าเหรอพ่อเห็นหน้าหนูหรือเปล่า จำได้หรือเปล่า
เอาไม่ได้หรอกเธอไปตายตอนในท้องไม่ใช่เหรอ
อืมก็น่านะที่ขอดูหน้านะหลวงตา
เขา
หนูว่าหล่อเหมือนพ่อเลยนะ
เหรอเออเออเออ
หล่อเหมือนพ่อ
ให้เขาเป็นปกติอย่าไป
เมื่อก่อนนะพ่อหล่อมากเลย
เหรอ
สาวตึม
เหรอ
ไปหาแม่ตรงนั้น
เออทำจนเสียรูปไปเลย
อืม มันปล่อยไว้นานเนาะหลวงตาเนาะ
เออเออเออ
เราก็ไม่รู้ทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามเรื่องที่ ลูกชาย
เรื่องใคร
เรื่องลูกชายค่ะ
ลูกชาย
พี่ชายพี่ชายเขา
พี่ชายเธอเป็นอะไร
ลูกเคยมาหา เคยมาหาหลวงพ่อเดือนสิงหาลูกเคยมาแล้วค่ะ มาถามเรื่อง
จำมันไม่ได้วะ
ไม่ไม่ค่ะ
พี่เอ่อลูกชายอีกคนนึงค่ะที่เคยมาเมื่อเดือนสิงหา
แล้วเขาเป็นอะไร
ไม่ไม่
เจ้าค่ะ
เขาเป็นอะไร
นี่มาเองมาเองมาเองมาหาหลวงพ่อแล้วถึงหลวงพ่อให้มาสื่อกรรมก่อน
ใช่
เออพี่ชายนั้นถูกคดีไม่ใช่เหรออืม อะไรอะ
ลูก ลูก
พี่ชายเขาเป็นปัญหาอะไร
ลูกลูกชายเขาโดนอ่าลูกชายเขาโดนอ่าเขาเรียกว่าคุกคามทางทางเพศ ทำอนาจารแล้วทีนี้เป็นเป็นญาติฝ่ายฝ่ายเมีย
ลูกของพี่ชาย
ใช่ใช่
ค่ะ
พี่ชายคือลูกแม่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ลูกเอ่อหลานของแม่เขาค่ะถูกคุกคามทางเพศจากญาติฝ่ายภรรยาเขาญาติญาติฝ่ายแม่เนาะ
แล้วตอนนี้อยู่ในศาลเหรอ
ค่ะค่ะ ค่ะเรื่องคดีอยู่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ศาล
ก็ต้องเอาตัวเข้ามาเคลียร์เอง เอาพ่อมันน่ะมา ทำอะไรไม่ได้
อืมไม่เกี่ยวกับหนูนะหลวงตา
ชักถามหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยถ้าพอถามนะหนูบวกเพิ่มอีกสิบวันเลยนะหลวงตานะ
ชี้ช่องหรือเปล่า
มา ไม่ยุ่งเลยกรรมใครกรรมมาหลวงตา
เอาไปเรียกพ่อเข้ามาดีกว่า
ค่ะ
เรียกพ่อเข้ามา
แล้วก็ลูกชายคนนี้อีกคนนึงค่ะสร้างเขา ทำธุรกิจเพื่อนโกงแล้วก็ตอนนี้กำลังทำเกี่ยวกับโรงงานแล้วขายก๋วยเตี๋ยว
ฟังให้ดีบวชได้เปล่า
ครับครับ
บวชไม่ได้อย่าถาม
อ่า ไม่ไม่ได้ค่ะ
บวชไม่ได้อย่าถาม
ค่ะค่ะ
ถามแล้วจะเขาบอกปัญหามาแล้วไม่แก้ก็มีปัญหา
ค่ะค่ะ
เอาทีละเรื่องก่อน
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
สาธุไปได้เอาเรื่องเธอก่อนดีกว่าเจ็บปวดขนาดนี้
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็จะจะได้หายเดี๋ยวไปจัดเวลาให้พร้อมแล้วค่อยมาบวชดูแม่ไปก่อนตามนี้
ค่ะค่ะ
สาธุไปได้ บ๊ายบาย
ถ้าหลวงตาลาก่อนนะหลวงตานะคะ
โชคดี ขอบคุณท่านเทวดาได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วขอเทวดาน้อยใหญ่ทีมงาน ที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งขอให้บารมีสูงส่ง บุญได้เต็มที่ได้เป็นผู้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนนะถึงการเทวดารวมตัวครากราบลาท่านนั่นแหละวันนี้เทวดาทั้งหลายเอ๋ยมากราบลาเลยท่านแล้วหนอจากไปก่อนวันนี้พอวันใหม่หนามาใหม่อีกนั่นเอ๋ย
เทวดาทุกพระองค์จงเจริญ ร้อย